ห้องนอนในตำนานเธอคิดถึงห้องนอนฉันเหรอ หรือฉันควรกลับมา ไลฟ์ในห้องนอน เอาโคตรเพชรออกก่อนนะ ชอบผมสีนี้ นี่ชอบนะแต่ว่ามันต้องแต่งหน้าแล้วเราก็รู้สึกว่า เราแต่งหน้าสนุกขึ้น เราแต่งตัวสนุกขึ้น นึกออกไหม พี่พีช
เย่หัวส้ม
ไลฟ์
เฮ้ยน่ารักจังเป็นเด็กหัวส้ม
ดีไหม
อะไรนะ
ดีไหม
อะไรนะ
ดีไหม
ดี
หัวนี้ก็หัว
ดีค่ะ
หัวนี้ก็หัวเดิมไหนดีกว่ากัน
วันนี้ก็ได้
พี่พีช หนูไลฟ์
จ๋า ฮะ
หนูไลฟ์ด้วย
ไลฟ์ขายของเหรอ
ไม่ขายกันไลฟ์แบบไม่ขายของไง
ขายของก่อน
เราจะขายของตลอดเวลาเลยเหรอ
อ๋อ อันทุกคนก็ได้ยินเขาสิ
ได้ยินไงว่าพี่พีชข้างรักหนูไง
เออ เออได้แหละขับกลับบ้านก่อน
พีช นานอะกว่าพีชจะถึงบ้านเนาะ
น่าจะอีก พักหนึ่งใช่
นี่อยู่สาขาไหนเนี่ย
อินเตอร์
อ๋อไม่ไกลมากหรอก โอ๊ย
อะไรอ่ะ
เคพี่พีช
อ่า
จริงๆแล้วอะ ผมฉันต้องปัดข้างนี้ปะ เฮ้ยหรือว่าปัดข้างนี้ก็ work เนอะ ถ้าอยากเท่ๆก็ปัดข้างนี้ปะ